เอฟ ซี เพื่อนๆในนิยมบ้านทุ่งฉันจะพาไปยาม กุ้งครับผมใส่มุ้งกุ้งไว้ สี่หลังพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปลุ้นไปยามดูครับจะมานไหมพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยครับผมไปเดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศเลยครับพี่น้องครับผมเนี่ย สวัสดีตอนเช้าเช้าวัน พฤหัสครับวันนี้ครับโอ้บรรยากาศดีครับอากาศเย็นสบายพอดีเลยหมอกหมอกนิดหน่อยพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปยามกุ้งครับผม ใส่มุ้งไว้ สี่หลังครับจะมานไหมไปดูกันครับพี่น้อง บรรยากาศดีมากครับวันนี้เช้าวันพฤหัส ตอนกลางวันมันจะร้อนตอนกลางวันพี่น้องผมจะพาไปยามกุ้งเด้อครับผมหมานบ่หมาน บรรยากาศครับผมเวลาหกโมงนิดๆหกโมงเช้าครับผม จะเป็นไอหมอกสักหน่อยนู่นนะเดี๋ยวผมพาไปยามกุ้งมันจะหมานบ่ อ่านี่ ขับมาดูหลังแรกกันครับ เนี่ยน้องมาดูครับผม มาดูมาชมกันจะหมานบ่ ดักกุ้งครับผมมุ้งครับผม โอ้ยพี่น้อง โอ้ มีอยู่ครับแต่ไม่เยอะครับผมได้ปลา หลังแรกได้ปลาด้วยครับเนาะปลาขาวปลาขาว โอ้กุ้งมันปีนี้ไม่ค่อยมีกุ้งพี่น้องเนี่ยครับผม มีแต่ไม่เยอะครับผมไป ไปดูหลังใหม่ครับไปดูหลังใหม่ โอ้เมียวเมียวผม ผมใส่ไว้สี่หลังครับผมพี่น้องครับผมเฮ้มาดูกันปลาได้ปลาขาวอันเนี้ย ใส่ไว้ได้ สี่หลังเหยื่อ อาหารปลาดุกครับผม บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนา แต่ตอนเช้าเย็นเย็นพี่น้องเย็นครับแต่ว่ากลางวันร้อน ขมุกขมัวฝนมันฝนจะตกครับ นี่หลังนึงครับผมดูกัน มานบ่ อ่าดูกันครับผม ตกเออ อ๋อ ตายแล้วครับผมนี่ พี่น้องกุ้ง กุ้งไม่ค่อยเยอะครับปีนี้ครับผมโอ้กุ้งมีอยู่แต่ไม่เยอะพี่น้องนะ ได้ปลาขาวครับผมนะ ปลาขาวอยู่แล้วถูกปลาขาว กุ้งไม่ค่อยเยอะพอได้โอ้ ปีนี้กุ้งไม่ค่อยมีครับสงสัย ปลาจะกินมันหมดครับผม พี่น้องเดี๋ยว ปีก่อนผมใส่โอ้ยแบบ แค่หลังเดียวนี่ กินไม่ไหวอะครับผม อ่าครับผม หลังครับผม เหลืออีกสองครับไปดูกันป้าหมานไม่หมานไปลุ้นกันครับผม กุ้งปกติปีที่แล้วสองปีนู้นผมมาใส่โอ้ย ได้อย่างเยอะครับหลังเดียวก็กินไม่หมดแล้วครับอันนี้ ไม่ค่อยมีครับผม แสดงว่าปลากินมันหมดแล้วก็มันไม่มันเป็นบางปีครับน้ำมันไม่ค่อยมาถ้าน้ำมาเยอะๆมันก็ กุ้งก็จะเยอะครับผมเขาปล่อยมาเยอะ โอ้บรรยากาศดีมากครับผมชอบบรรยากาศแบบนี้ครับตื่นมาเช้าๆแล้ว เห็นหมอกเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับชอบมันเย็นสบายดี ฮะครับผมนี่อีกหลังหนึ่ง อ่าไปดูกันครับผมหมานบ่ แล้วครับผมนี่ ดักกุ้งครับดักกุ้งเหยื่ออาหารปลาดุก มุ้งครับผมซื้อมา สั่งรับสั่งมาครับผมนี่ โอ้ปีนี้พี่น้องมุ้ง ขนาดใส่มุ้งนะครับเนี่ยไม่มีกุ้งครับมีแต่ตัวเล็กๆเออ โอ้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 น้ำนะโอ้ย พี่น้อง ได้อยู่ครับแต่ไม่เยอะเออแปลกปีนี้ ตัวเล็กครับผมเนี่ย ปกติโอ้ยแค่จะกินนะครับแสดงว่าปีนี้กุ้งไม่ไปไม่ค่อยมีเดี๋ยวไปดูหลังนู้นครับผม อีกหลังหนึ่งอีกหลังหนึ่ง โอ้ผมว่าจะเอาไปปล่อยลงบ่อบ่อปลาดุกผมบ่อบ่อบ่อใหญ่ครับจะให้ไปเลี้ยงไว้สักหน่อย ไม่ค่อยมีครับผม เออ อันนี้เอากล้องออกไม่ได้นะพี่น้องเดี๋ยวผมนี่ครับผมอีกหลังหนึ่ง ครับนี่ จะพยายามลงไปตรงนี้ อ่าครับผมดูกันครับนี่นี่ครับผม เออ อันนี้มีอยู่ครับเยอะอยู่ตัวเนี้ยเออนี่นี่ตรงอย่างนี้เออ มีเป็นบางที่ ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าพี่น้องครับผมเนี่ย หลังนี้เนี่ยตรงนี้ครับโอ้ได้เยอะครับผมตัวเนี้ย มันนะ อันนี้ได้เยอะเออเป็นบางที่ครับผมไม่ไม่เหมือนกันนะอืม ไม่เหมือนกันครับผม หลังนี้ถูกเยอะครับผม ได้เยอะอยู่นี่โอ้ดูนะ กองนะ ครับผมได้เยอะได้เยอะอันนี้ได้เยอะโอ้ถ้าได้เท่านี้นะโอเคอยู่แต่กุ้งมันยังตัวไม่ใหญ่ครับผม แสดงว่าต้องให้น้ำมันแห้งสักหน่อยยังไม่ตัวใหญ่เนี่ย โอ้ตรงนี้มีกุ้งเยอะครับเนี่ยเนี่ยมันเป็นทางขาดพอดีไง โอเคพี่น้อง ไปดูกันครับผมเดี๋ยวจะไปเทให้ดูเอาตัวอะไรนี่ มา บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนาครับผม ตื่นมาเช้าๆเจอบรรยากาศแบบนี้ เย็นสดชื่นดีครับผมเนี่ย โอ้บรรยากาศดียามเช้า ไปเดี๋ยวผมจะไปเทให้ดูพี่น้อง แต่สี่หลังครับผมไปดูผลงานกัน อ่าครับผม นี่เหยื่อ เหยื่อปลาดุกครับอาหารปลาดุก โอ้หลังนี้ได้เยอะอยู่ อ่าเทดูโอ้หลังนี้ได้เยอะครับผมเนี่ย ถ้าได้เท่านี้นะ ถ้าได้เท่าหลังนี้นะโอเคแล้วครับผม เดี๋ยวตอนเย็นผมจะไปใส่ฝั่งนู้นครับพอได้อยู่เอามาปล่อย มาปล่อยไว้ครับผมนี่ ไม่ต้อง ฮะได้ ได้ปลาขาวด้วยครับปลาขาวนี่ ได้เยอะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็พอได้แต่ว่าไม่เยอะ หลังเนี้ย กุ้งกุ้งตัวไม่ค่อยใหญ่ครับพี่น้อง อ่าถ้าตัวใหญ่ๆมันจะ อุ้ยเอ้ยออกหมดแล้ว อืม เทไม่ลงพี่น้องเทไม่ลง <laughs> เทไม่ลงถัง อ่ะเป็นไร ไปลูกนี่ ปลาขาวก็มีครับผม หลังนี้ มันยังตัวไม่ใหญ่พี่น้องครับผมถ้าตัวใหญ่ๆแล้วนะจะโอเคอยู่ ประมาณนู่นแหละอีกเดือนหนึ่งเมษาให้น้ำแห้งๆสักหน่อยครับ นี่ อันนี้ก็มีอยู่อันนี้ก็ผูกอยู่ อันนี้ก็ได้อยู่ครับเนี่ย อ่า โอเคครับนี่ ใส่สี่หลัง สี่หลังก็ถือว่า ถ้าจะตำปนได้อยู่ครับผมแต่ถ้าจะเอาไปขายไม่ได้ครับ ไม่พอขาย กุ้งตัวเล็กอยู่ เนี่ยเห็นไหม เอา โดดไปไหนล่ะ เพื่อนๆครับผม โอ้เนี่ย พอได้ตำปนอยู่ครับเนี่ยโอเคครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับสรุปก็คือ ได้ตำพัดจะตำปนนะได้ตำครับผมได้ตำปนอยู่ ไม่มีอะไรมากครับผม คลิปนี้ท่านใด เอฟ ซี ท่านใดเข้ามารับชมรับดูก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยครับผม คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการครับ ดักกุ้งเหยื่ออาหารปลาดุกก็ได้พอได้ตำปนอยู่ครับ อ่ะสวัสดีครับผม